ครับผมกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เป็นความรู้สึกหลังดู Dragon Ball Daima นะครับผมโอ้โห มีทั้งหมด 20 ตอนนะครับ เป็นผลงาน ที่ มี อาจารย์โทริยาม่าเนี่ยเขา ได้จากพวกเราไปแล้วเนาะแล้วเขาก็ ในผลงานชิ้นเนี้ย เขาก็ยังมีส่วนที่ ทำโปรเจกต์นี้อยู่นะ เป็น story ของอาจารย์เลย ซึ่ง Dragon Ball Daima เนี่ยมัน เป็นไทม์ไลน์ ต่อจาก Dragon Ball Z นะครับผม อย่างที่เราได้เห็นกันเนาะซึ่งในเรื่องตั้งแต่ดูตัวอย่าง หรือว่าดูข่าวสารอะไรมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าโงกุนเนี่ยจะได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเนาะกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมีความ เล่นเหมือนในภาคของ GT อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตลอดเวลาที่ผมดูมานะคือ ผมได้กลิ่นอายเหมือนตอนเด็กเราผูกพันเนาะเราดู Dragon Ball GT มาเราดู Z เราดูทุกภาคดูมายันซูเปอร์ แต่ภาคเนี้ยผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบกลิ่นอายแบบ Dragon Ball คลาสสิกอะ Dragon Ball ตอนที่โงกุนเป็นเด็กอะ เป็น adventure สู้กับพวกแบบโบแดงเรดริบบอน เป็น adventure ผจญภัยตามหา Dragon Ball อะไรเงี้ย แล้วก็ผสมกับความเป็น Dragon Ball GT ที่มันจะต้องมีบวกภูเขาสู้กันแบบภูเขาเผากระท่อม อะไรอย่างนั้นนะในช่วงครึ่งหลังอะครึ่งแรกมันจะเป็น Dragon Ball แบบ adventure สนุก ครึ่งหลังมันจะเป็น feeling แบบ สู้กันสไตล์ Dragon Ball ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ่ะทำลายล้างอะไรเงี้ยมีบอสเก่งๆมาอะไรเงี้ย สองครึ่งอ่ะผมให้แบบนั้นเลย ในช่วงแรกมันเป็น feel นะจริงๆเหมือน Dragon Ball GT เลยนะคือ GT ครึ่งแรกอ่ะตามหา Dragon Ball ใช่ไหมมีโงกุนปังทั้ง ครึ่งหลังโงกุนกลับโลกมาแล้วแบบโอ้โหที่โลกแบบ อะไรมันผิดเพี้ยนไปหมดโดนควบคุมโดยเบบี้ อันเนี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โห ในพูดตรงๆเลยนะในฐานะแฟน Dragon Ball คนหนึ่งที่ได้ดู Dragon Ball Daima คือ มันเป็นความรู้สึกที่ มันเหมือนจดหมายรักฉบับหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับอาจารย์โทริยามะที่ทำไว้ให้เราได้ดูกันน่ะ คือ โอ้โหคือผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมพูดไปว่าสองครึ่งของหนังไอ้ครึ่งแรกเรารู้สึกว่าเราอิ่มเอมหัวใจอะ ระหว่างที่เราดูเฮ้ย Dragon Ball ฉบับแบบ adventure ที่เป็นคลาสสิกที่โงกุนไปตามหาล่า Dragon Ball แล้วเป็นโงกุนในร่างเด็กที่มีกระบองแดงอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ภาคนี้ไม่มีขี่เมฆนะผมจำไม่ได้ไม่มีนะไม่มีขี่เมฆมีแค่นั้นน่ะกระบองแดงกลับกลายเป็นเด็กแล้วก็ตามหา Dragon Ball ไปยังดินแดนของปีศาจอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห มันเป็นแบบรสชาติแบบ Dragon Ball ในตอนเด็กแล้วก็กับ GT อะไรอย่างเงี้ยเลย เพราะว่าหนังภาค Z Super อะไรอย่างนี้แม่งโอ้โหแม่งบวกกันอย่างเดียวแหละ มันอิ่มเอมมากๆอ่ะ <coughs> แล้วพอเข้าครึ่งหลังเนี่ยโอ้โห Service ที่ <laughs> เราได้เห็นน่ะในเรื่องอ่ะ ถึงตรงนี้คือแบบยังไงก็พูด spoil ได้แล้วเนาะ ทุกคนเห็นไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างคือมันแบบในช่วงการต่อสู้มันโคตรมันเลยในช่วงครึ่งหลังอ่ะผมโอ้โหผมมาสนุกมาก คือเขาเรียบเรียงภาพมันจะมีฉากที่ไอตัวของไอปีศาจสามตา ที่มันจะต้องสู้กับแก๊งโงกุลอ่ะแล้วก็คือบอสใหญ่นะไอปีศาจสามตามันสู้กันแล้วแบบ แก๊งโงกุลเนี่ยต้องลุมเนาะเพราะมีหลายคนมากันเยอะอะไรเงี้ยต้องลุมเพราะปีศาจสามตานี่มันเก่งแล้วมันก็ สู้กันแล้วแบบมันเล่าเรื่องสนุกมากคือ ไอซีนแอคชั่นอะซีนมันต่อสู้ปล่อยพลังกันอะ มันเล่าให้เราได้ลุ้นว่า ไอ้เหี้ยทีมของโงกุลเนี่ยมันจะเอาชนะไอ้ปีศาจตัวนี้ยังไงวะเพราะไอ้ปีศาจตัวนี้พลังมันโกงอะ มันทำให้ผมนึกย้อน remind ไปถึงตอนในดราก้อนบอลซูเปอร์ที่ศึกชิงจักรวาลช่วงสุดท้ายอะศึกจิเลนอะ ตอนนั้นที่ จักรวาลที่โงกุลจักรวาลที่เท่าไหร่วะน่าจักรวาลที่7มั้งใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือตอนนั้นก็จะมีโงกุลเบจิต้าฟรีเซอร์มีอะไรแล้วมันจะต้องลุมกันสู้กับตัวละครที่มันเก่งมากๆอ่ะ มันเป็นการรวมพลังเลยหมายเลข17อะไรอ่ะมาป้องกัน barrier มัน combo พลังกันอะไรแบบนั้นเลยนะ คือผมรู้สึกว่าตอนดูไดมะซีนเนี่ยผมนึกถึงแบบไอซีนนั้นในซูเปอร์เลยอ่ะคือแบบ มันมันมากมันมันมากแล้วก็มาแบบพลิกเซอร์ไพรส์เราอีกโงกุลกลายเป็นร่าง1 2 3แถม4แม่โอ้โห เป็นซูเปอร์ไซย่า4อ่ะคุณลิงแดง แล้วเป็น canon แล้วโอ้โหแล้ว ไอจุดที่ผมแม่งเซอร์ไพรส์อ้าปากค้างเลยนะ คือโชคดีที่ผมไม่ได้โดน spoil มาก่อน แต่เห็นนะ เห็นว่ามันเป็นลิงแดงก็คือเห็น spoil มาก่อนนั่นแหละแต่แบบว่าคือไม่คิดว่า มันจะเล่นอีกแบบหนึ่งอ่ะผมโดน spoil ว่ามันเป็นลิงแดงในตอนเด็กแต่ผมไม่เห็น spoil ที่มันเป็นลิงแดงร่างโตด้วยไง คือ เหตุการณ์ในเรื่องอ่ะมันก็คือ มันจะไอตัวร้ายมันก็ไม่เชิงว่าตัวร้ายอ่ะมันมีตัวละครที่หวังจะพึ่งผลประโยชน์จากดราก้อนบอลใช่ไหมมันก็ทำแผนการอะไรมาแล้วก็ มันก็จะเรียกดราก้อนบอลมาแหละมันจะให้ไอตัวละคร ไอเพื่อนของโงกุลอ่ะ ที่มันมาเจอที่ดาวปีศาจอ่ะเรียกดราก้อนบอลขึ้นมาให้แต่ แล้ว ไอตัวละครตัวนี้ก็เรียกดราก้อนบอลขึ้นมาแต่มันไม่ได้ขอคำขอตามที่ไอตัวร้ายอ่ะอยากจะได้ไงมันขอให้โงกุลอ่ะจากที่ร่างเด็กกลับมาเป็นร่างโตแก๊งทั้งหมดเลยนะ แล้วพอโงกุลกลับมาเป็นร่างโตแล้วพลังมันก็จะแบบกลับมาใช่ไหมคล่องกว่าเดิม แล้วทีนี้ โงกุลแม่งไล่โอ้โหแบบกลายเป็นร่างสี่โอ้โหสู้กันกับไอ้ปีศาจสามตาแม่งโคตรมัน โอ้โหมันมีช็อต cap ที่สวยมากด้วยนะแบบโงกุลปล่อยพลังคลื่นเต่าทุ่มสุดตัวเสร็จปุ๊บแล้วกล้องมันจะแบบ ภาพแบบมันจะตัดมาที่มือโงกุลหลังจากปล่อยพลังคลื่นเต่าเสร็จอะเนาะมันก็จะเป็นท่าพลังคลื่นเต่าออกจากมืออะแล้วมันก็ตัดให้เห็นแบบแววตาโงกุลอะไรเงี้ยโอ้โห มัน short cut ได้สวยมากๆเลยอะ โหมันมากสนุกมากแล้วก็มีร่างใหม่เบจิต้าด้วยมันก็ไม่ใช่ร่างใหม่ ในจักรวาลดราก้อนบอลแล้วมันก็คือซูเปอร์ไซย่า3นั่นแหละแต่อันนี้เป็นของเบจิต้า ผมยาวผมทองเนาะ แล้วมีการเถียงกันด้วยนะโงกุลกับเบจิต้าเหมือนแบบอะไรนะน้อยๆกันว่าเฮ้ยเบจิต้าบอกโงกุลว่าเฮ้ยมึงไปฝึกร่างนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มีของดีไว้แล้วอึบไว้เหรออะไรเงี้ยโงกุลก็บอกเฮ้ยก็ตอนที่สู้กับบูมันแบบบูมันเก่งอ่ะเราก็เลยแบบหลังจากนั้นเราก็เลยฝึกตัวเองแบบ ให้มันเก่งขัดเกลามากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแต่แบบ โอ้เบจิต้ามึงไม่ต้องพูดเยอะแต่มึงเองนี่ก็ไปฝึกร่างสามมาไม่บอกกันนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบโมเมนต์น่ารัก ผมชอบมากเลยสองคนนี้อยู่ด้วยกันนะเนาะคู่หูดูโอ แล้วก็เบจิต้านี่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมขำโคตรๆเลยนะ คือแล้วไม่คิดว่าจะได้เห็น <laughs> มุมนี้ของเบจิต้าที่มันแบบฮาขนาดเนี้ย คือ <coughs> เบจิต้าตอนนั้นอ่ะอันนี้คือเหตุการณ์นะเบจิต้าตอนนั้น มันกำลังไปสู้กับตัวร้ายอยู่ ซึ่งเบจิต้าเนี่ยจะคุยกับโงกุลก่อนแล้วว่าจะต้องสลับ turn กันสู้นะเดี๋ยวเบจิต้าสู้ก่อนแล้วโงกุลจะสู้หลังแล้วเบจิต้าเหมือนแบบมันหมด turn ตัวเองแล้วอ่ะ แล้วมันถึง turn โงกุลที่ต้องไปสู้แล้วแต่เบจิต้ามันงอแงแบบไม่เอาไม่เอากูจะสู้ต่ออะไรเงี้ย สุดท้ายก็แบบ ไม่ได้ไงใช่ไหมแล้วไม่รู้จะทำยังไงเพราะเบจิต้าเป็นคนที่แบบ ดื้อรั้นด้วยอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ยอมง่ายๆเนี่ยสุดท้ายวิธีแก้ปัญหาคือ <laughs> ให้บูมาตะโกนขึ้นไปพูดกับเบจิต้านะว่านี่เบจิต้าถ้ายังดื้ออยู่ถ้าไม่ยอมลงมาเปลี่ยนตัวกับโงกุลนะฉันจะไม่ยอมอาบน้ำกับคุณอีกแล้วเบ จิต้าแม่งรีบฟุบกลับมา <laughs> รีบฟุบกลับมาไปมึงโงกุลมึงไปสู้เลย <laughs> อันนี้ผมแบบโอ้ผมชอบเบจิต้ามากเลยอะแบบเขารักเมียเขาแบบ in love นะ แบบสุดท้ายก็แบบไม่ว่าจะค้ำใหญ่ค้ำฟ้าจักรวาลอะไรยังไงสุดท้ายก็แพ้เมียนะครับเบจิต้าน่ารักดีเป็น moment ที่น่ารัก ดีมากเลยนะความสุขอ่ะแล้วมัน20ตอนเอง แล้วรู้สึกว่าจบแบบโอ้โหโอเคด้วย จบแบบอิ่มเอมเป็นอีเวนต์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโหถ้าต้องยกไปจัด tier list อะผมว่าผมให้ อีเวนต์ปีโลกจอมมารปีศาจเนี่ยแม่งอยู่ในหลักๆเลย7อันดับอะอยู่ใน7อันดับอะ สนุกนะฮะแล้วลิงแดงนี่แม่งแบบ โคตรเท่นะ Dragon Ball Daima นะครับหลายๆคนถ้าดูมาแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้ผมเห็นในสื่อที่เขาแชร์มานะ ว่าสื่อเมืองนอกเนี่ย ชอบกันหมดเลยนะแบบถูกใจคนทั่วโลกนะแต่ว่าในไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อาจจะคาดหวังเยอะอาจจะคาดหวังหลายๆอย่างมั้งผมไม่รู้ว่าเขาคาดหวังอะไรกันเท่าไหร่นะว่าแบบ คาดหวังว่าร่าง Ultra Instinct ร่างน้ำใจกายน้ำจิตจะมาโผล่อะไรแบบนั้นหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ แต่แบบส่วนมากอ่ะก็คือมันถูกใจคนทั่วโลกอ่ะแต่ว่าในไทยเราอาจจะไม่ได้ถูกใจแบบ 100% ขนาดนั้น 90% อะไรแบบนั้นไม่น่าจะถึงแต่หนึ่งผมอ่ะเป็นหนึ่งในเปอร์เซ็นต์ที่ผมถูกใจ Dragon Ball Daima นะ <coughs> แค่เขาเอาร่างสี่กลับมา แค่เขาเล่าแบบว่ารสชาติผสมผสานความคลาสสิกตอนเด็กกับ อีกครึ่งหนึ่งเป็นต่อสู้กันระเบิดภูเขาเผากระท่อมและโชว์เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยมันมีฉากที่ remind ไปถึงภาค Z ด้วยเงี้ยแค่นี้ผมก็ happy แล้วและไอ้ฉากที่ remind ไปถึงภาค Z คือแบบ เป็นฉากที่โงกุลผจญหน้ากับจอมันบูใช่ป่ะแล้วแบบไล่พลังให้ดูอ่ะเนี่ยนี่คือซูเปอร์ไซย่านะนี่คือร่างดำก่อนหัวดำเนี่ยนะเนี่ยย่าเนี่ยร่างซูเปอร์ไซย่าหนึ่งนะหัวทองประมาณนี้ตาเปลี่ยนเป็นสีเขียวนี่คือร่างสองนะอ่ะเริ่มมีไฟฟ้าสถิตแล้วต่อไปย่าเบ่งอยู่นะแล้วก็เป็นร่างสามแล้วก็สู้กับบูอันนี้ก็เหมือนมันทำเหมือนกันนะ เหมือนแบบเป็น repeat อ่ะมันเป็นย้อนฉากให้แบบเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย อาจารย์เสิร์ฟให้แบบสุดยอดอยู่นะเนี่ย ทั้งชมทางโทเอด้วยที่เขาทำออกมาดีดีโคตรๆอะไรเงี้ย สำหรับผมนี่ถูกใจมากแฟนดราก้อนบอลคือรักเลย มัน <coughs> สนุกจริงๆนะ มันสนุกมากๆเลย สำหรับผมไม่มีข้อเสียเลยอ่ะผมไม่มีอะไรจะหักแล้วก็ไม่มีอะไรเลยหมายถึง ถ้าแบบความชอบในเรื่องอ่ะโหด้วยความที่ มันย่อยง่ายด้วยนะแต่ละตอนมันเล่ามันเนื้อเรื่องมันเดินตลอดอ่ะ มันสู้ตลอดแล้วมัน ให้ได้ลุ้นด้วย มันพีคด้วยมัน <coughs> หักมุมเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ <coughs> ไอ้ข้อเนี้ยมันก็ในเรื่องของการคาดเดาสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะง่ายๆหน่อยถ้าใครที่ดูดราก้อนบอลหรือดูการ์ตูนญี่ปุ่นมาเยอะเนาะแบบ ไอ้ฉากที่ตัวละคร ไอ้ที่เป็นตัวละครโลกปีศาจที่มันจะต้องขอพรดราก้อนบอล ไอ้อย่างนั้นนะไอ้อันนั้นนะผมว่า ผมก็เดาผมก็คิดถูกอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องขอพร ให้มันเข้าข้างฝั่งโงกุลคงไม่ขอพรเข้าข้างฝั่งตัวร้ายอ่ะคือมันแบบอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะเดาถูกอยู่แล้วมันง่ายๆอ่ะนึกว่าถ้าคนที่ดูมาเยอะ แล้วก็ นั่นแหละคือผมว่ามันมี20ตอนเนี่ยแล้วมันย่อยง่ายมากอ่ะมัน20ตอนเองนะ20ตอนตอนละ20นาทีมันดูแป๊บเดียวอ่ะ มันสนุกมากๆเลยอย่างเงี้ย ก็ต้องมารอดูว่าอนาคตดราก้อนบอลจะเสิร์ฟอะไรให้ดูอีกนะก็จะมีข่าวสารออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็ตอนนี้รอภาคซูเปอร์อยู่ ภาคซูเปอร์ที่เป็น movie หรืออนิเมะไม่รู้จะทำต่อไหมนะแต่ว่า คือสเกลมันไปไกลแล้วอะเนาะโบลี่เบจิต้าโงกุนไปฝึกที่ดาวท่านบิลส์ด้วยกันแล้วมันแบบ โอ้โหไปไกลแล้วสเกลนั้นโกฮังก็ได้ร่าง Beast อีกจากในซูเปอร์ฮีโร่ดราก้อนบอลล่าสุดใช่ไหม ก็สนุกมากภาคนี้จากใจเลยผมเป็นแฟนดราก้อนบอลผมให้เลยภาคนี้แบบ10 เต็ม 10นะผมเอาไปเลยจากผม นะรักมากนะครับผมคือได้เห็นร่างสี่ครั้งหนึ่งจะเอาอะไรเยอะ ดีนะเขาไม่ใส่ sound แบบแดนแดนเข้ามาด้วยนี่ถ้าใส่ sound นั้นมานี่ผมน้ำตาไหลตายห่าเลยโอ้โห นะประมาณนี้นะทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างสามารถแชร์กันได้นะครับสำหรับ Dragon Ball Daima เนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ รู้สึกว่า <coughs> มันเป็นภาคที่สนุกอะภาคหนึ่งเลย ในแฟรนไชส์ Dragon Ball นะ ประมาณนี้ครับ สำหรับ Dragon Ball Daima วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าผิดพลาดประการใดอะไรยังไง ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ